รัฐมนตรีท่องเที่ยวเตรียมเสนอศบค 8 กรกฎาคมนี้ เพิ่มวันฟรีวีซ่าเป็น 45 วัน และยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าท่องเที่ยว นี่คือขั้นตอนของการเสนอเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะอนุมัติ แล้วก็การยกเว้นค่าธรรมเนียมก็คือเฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวเท่านั้น ก็คือไม่เกี่ยวกับวีซ่าคนอยู่ยาวคือประเภท non immigrant type O non O ทั้งหลายไม่เกี่ยวนะครับ เฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวอย่างเดียว ก็คืออธิบายก่อนว่าตอนนี้ชาวต่างชาตินะครับ ประมาณ 50 กว่าประเทศนะครับ ก็จะได้เข้าไทยแบบฟรีวีซ่าอยู่แล้ว ก็จะเป็น ส่วนก็คือจะได้ถ้าได้ฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะอยู่ไทยได้ 30 วัน แล้วก็ไปต่ออายุคือจ่ายค่าธรรมเนียมที่ตม.ใกล้บ้านได้อีก 1,900 บาท แล้วยังอยู่ต่อได้อีก 30 วัน เป็น 30 บวก 30 ก็จะเป็น 60 วัน แต่ว่าถ้าเป็นการขยายเวลาวีซ่าเนี่ยจาก 30 เป็น 45 วัน คือเฉพาะฟรีวีซ่านะครับ ก็จะกลายเป็นอยู่ได้ 45 วัน แล้วต่ออายุได้อีก 30 วัน คือเรื่องต่ออายุเนี่ยเขายังไม่เคยพูดว่าเขาจะต่อแล้วได้มากกว่าเดิมหรือเปล่า ก็เอาตัวเลขเดิมไว้ก่อน ฉะนั้นก็จะอยู่ไทยกลายเป็น 75 วัน ถ้ามาด้วยฟรีวีซ่า ส่วนเรื่องวีซ่าท่องเที่ยว Tourist TR เนี่ยที่เขาจะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้เนี่ยก็งงเหมือนกัน อันนี้คือใคร เพราะว่าของเดิม คือวีซ่าท่องเที่ยว TR เนี่ยจะอยู่ในไทยได้ 60 วัน แล้วต่ออายุที่ตม.ใกล้บ้านจ่ายค่าธรรมเนียมไปก็ได้อีก 30 รวมเป็น 90 ทีนี้ถ้าฟรีวีซ่าเขาขยายจนกลายเป็นทั้ง 45 บวก 30 เป็น 75 วันแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าต่างกับวีซ่าท่องเที่ยวแค่ 15 วันเท่านั้น แล้ววีซ่าท่องเที่ยวก็จะต้องขอต้องใช้เวลาต้องเตรียมเอกสารขอกันล่วงหน้าอย่างน้อยก็ 1 เดือน แล้วใครจะขอวีซ่าท่องเที่ยว แล้วคุณจะเว้นค่าธรรมเนียมให้แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร กับคนเขาเรียกว่าคุณจะต้องถ้าให้ดีคุณจะต้องเพิ่มวันให้วีซ่าท่องเที่ยวเขาด้วยสิ จากของเดิม 60 บวก 30 เป็น 90 ใช่ไหมเป็นอะไรดี เป็น 90 บวก 30 อ่ะ เขาอยู่ในไทยได้ 120 วันไปเลย มันถึงจะโอเค แต่เขายังไม่เคยพูดนะครับว่าจะขยายวันให้วีซ่าท่องเที่ยว ฉะนั้นก็น่าจะเฉพาะพวกประเทศที่ไม่ได้ฟรีวีซ่านั่นแหละ ที่คงจะพอได้ประโยชน์อะไรบ้าง วงเล็บค่าธรรมเนียมวีซ่าท่องเที่ยวแค่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเอง ฉะนั้นต้องเพิ่มวันให้วีซ่าท่องเที่ยวด้วยนะครับ แต่ยังไม่เคยพูดเลยคงสงสัยจะไม่ได้ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ จริงๆมีคนถามเยอะเรื่อง ตกลงเขา เข้าไทยได้ 45 วันแล้วใช่ไหม <laughs> ยังก็เขาเคยพูดเมื่อกลางเดือนมิถุนาเสร็จแล้วก็พอประชุมศบคปุ๊บก็ไม่ได้ประชุมเขาเรียกอะไรก็ไม่ยอมพูดถึงเรื่องนี้เลย จนเราก็นึกว่าสงสัยคงไม่ได้เสนอ ซึ่งเขาก็ออกมาบอกว่าเอาไว้รอบหน้ารัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ย แล้วตอนหลังก็ถึงจะมีแผนออกมาว่าก็เสนอไปแต่ว่าโดนปัดตก แบบว่าเอาไว้รอบหน้าค่อยมาใหม่อย่างนี้ทีนี้ก็คือรอบหน้าก็ ที่เขาพูดก็คงจะเป็น8กรกฎาคมนี้ซึ่งถือว่าค่อนข้างผิดวิสัยนิดนึงเพราะปกติศบคมักจะประชุมเกี่ยวกับเรื่องเข้าประเทศเนี่ยตอนประมาณสัปดาห์ที่3ของเดือนแต่นี้มาประชุมเร็วขึ้นเป็น8กรกฎาคมสงสัยกำลังเร่งทำผลงาน ก็หัวข้อที่จะประชุม8กรกฎาคมนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของโรคประจำถิ่นแล้วก็เรื่องของเรื่องนี้แหละก็คือต้องมาค่อยๆทำกันไปทีละอย่างนะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าขยายระยะเวลาวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็คือหากได้ข้อสรุปจ่อชงศบคเร็วสุด8กรกฎาคมอ้อ รัฐมนตรีท่องเที่ยวบอกว่าต้องเตรียมถกกต.จุดก็คือกระทรวงต่างประเทศนะครับ ทำไมล่ะเขาขวางคลองอยู่หรือยังไง เพราะว่าเคยพูดในข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวเก่าแล้วตั้งแต่ปี 2019 ก่อนที่จะมีโควิดว่าเขา กลัวว่า เขาจะไม่ให้ฟรีวีซ่ากับนักท่องเที่ยวจีนกับอินเดียซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆที่ทำรายได้ให้กับเราได้มากเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเยอะเกินไปเนี่ยแหละกต.จุดนี่แหละเป็นคนพูด ทั้งที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเองเลยแท้ๆควรจะเป็นคนแบบว่าสนับสนุนใช่ไหมกลับกลายเป็นคนขวางในตอนนั้น แล้วสำหรับตอนนี้ก็คือเจ้ากระทรวงก็ยังเป็นคนเดิมนะครับคนเดียวกับที่บอกว่าปี 2019 ไม่ให้ฟรีวีซ่ากับจีนกับอินเดียก็ยังเป็นคนเดิมในเวลานี้แล้วตอนนี้คือจะขวางอีกไหมซึ่งจริงๆแล้วการให้วีซ่าฟรีวีซ่าจาก30เป็น45วันเนี่ยเราไม่เสียอะไรเลยนะ ไม่เสียอะไรเลยเดิมเราก็ไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมกับคนได้ฟรีวีซ่าอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจะหวงค่าธรรมเนียมเนี่ยนะเราก็ไม่ได้เก็บอยู่แล้วแล้วให้เขาอยู่ได้นานขึ้นอีก15วันจะเป็นไรไป ถ้ากังวลว่าอ๋อจะกระเทือนกับเรื่องของคนจะขอวีซ่าท่องเที่ยวน้อยลงอ้าวก็จะยกเว้นค่าธรรมเนียมขอวีซ่าท่องเที่ยวให้อยู่แล้วไม่ใช่หรือฉะนั้นก็กลายเป็นว่ายังไงมันไม่มีเหตุผลนะที่จะไม่ให้เนี่ยนะ หรือว่ากลัวจะเสียความขลัง ก็ไม่เชิง45วันเนี่ยเราไม่ที่ขยายฟรีวีซ่าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะครับเคยอยู่ช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งตอนประมาณ ต้นปลายปี20ต่อถึงต้นปี21ที่เรายังกักตัว14วันอยู่เขาเคยให้อยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าจะได้หักเวลากักตัว14วันจะได้เหลือ30วันเท่าเดิมไงตอนที่เขากำลังพยายามจะเปิดนะเปิดให้ฟรีวีซ่าสามารถเข้าไทยได้แต่วงเล็บต้องกักตัว14วันต้องขอ ใบอนุญาตเข้าประเทศต้องซื้อประกันต้องอะไรพวกเนี้ยให้สามารถหักไป14วันแล้วก็จะได้เหลือ30วันเท่าเดิมแล้วทีนี้พอเรามี น่าจะเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเขาก็เลิกไป ก็ให้กลับมาเหลือ30วันเหมือนเดิมโอ้ในนี้เขาบอกว่าเสนอขยายเวลาทั้งฟรีวีซ่าเป็น45วันใช่ไหมจากเดิม30ทั้งประเภทวีซ่าท่องเที่ยววีซ่า on arrival เดี๋ยวอ๋อยกเว้นค่าธรรมเนียมอ่านผิดยกเว้นค่าธรรมเนียมของวีซ่า on arrival เสนอขยายระยะเวลาพำนักเป็น45วันทั้งวีซ่าประเภทท่องเที่ยววีซ่า on arrival งงไหมเอาตกลงวีซ่าท่องเที่ยวกับวีซ่า on arrival จะได้ขยายด้วยไหม และขยายเวลาพำนักของนักท่องเที่ยวที่ได้รับการยกเว้นตรวจลงตราผ.30 คือฟรีวีซ่านั่นแหละโดยปรับเป็น45วันอันนี้พูดออกมาชัดเจนแต่ว่าวีซ่า on arrival ก็คือที่บางประเทศที่เขาไม่ได้ฟรีวีซ่าเขาก็ต้องมาทำตัวนี้ต้องมาจ่ายเงินประมาณ 1,500 ถึง 2,000 และจะอยู่ในไทยได้แค่15วันเท่านั้นนะครับโชคร้ายมาก แล้วไม่ยอมขยายให้เขาด้วย วีซ่าท่องเที่ยวก็ไม่ยอมขยายให้ด้วย แล้วก็ไม่ได้โปรนี้ไม่ได้จะอยู่ตลอด ให้ลองตั้ง มาเขาเรียกให้ถึงแค่31ธันวาเท่านั้นนะครับลองตั้งระยะเวลามาแบบนี้ก็คือ ทุกครั้งที่ตั้งระยะเวลามาก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือให้ถึงแค่นั้น ทำไมต้องเป็น31ธันวา ทำไมไม่เป็น31มีนาปีหน้าเพราะว่าหน้าท่องเที่ยวมันไม่ได้สุดแค่31ธันวานะมันอาจจะถึงสิ้นเดือนมกรานะ หรือไม่ก็ให้ถึงนี่เลยถึง30หรือ31กรกฎาเลยเพราะว่าคุณเพิ่งจะมาประชุมกันตอนเดือนกรกฎา ทำไมไม่ให้ตั้งระยะเวลา1ปีไปเลย มันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยไม่เสียอะไรเลยนะครับมีแต่ได้กับได้เรื่องของการขยายวันเนี่ยนะอาจจะ เขาเรียกอะไรอาจจะมีคนขอวีซ่าท่องเที่ยวน้อยลงเพราะว่ามันชักจะไม่ค่อยคุ้มละต่างกับฟรีวีซ่าแค่15วัน ก็มันเป็นเรื่องที่ไทยมีแต่ได้กับได้แล้วทำไมจะต้องมาลังเลหรือว่ากำหนดเวลาถึงแค่31ธันวา ก็ตั้งแต่ติดตามมาตรการเกี่ยวกับเข้าประเทศมาเนี่ยรู้สึกว่ามัน จะมีอยู่แค่กระทรวงเดียวเท่านั้นละมั้งที่ค่อนข้างจะทำงานเชิงรุกแต่รุกนี่เอาไม่ได้บอกว่าดีมากหรืออะไรนะ <laughs> เชิงรุกก็คือเตรียมเสนอเตรียมเสนอเตรียมเสนอ แต่ว่ากระทรวงอื่นเหมือนจะเชิงเนี่ยอย่างต่างประเทศเนี่ยเหมือนจะเชิงรับก็คือว่าจริงๆก็ไม่เหมือนจะ เท่าที่รู้นะก็เขาอาจจะทำอย่างอื่นด้วยก็ได้คือเหมือนก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็คือเนี่ย ทางท่องเที่ยวเตรียมประสานงานกับต่างประเทศก็รอ ร่วมมือกับเขาอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้เป็นจริงๆเรื่องของการเข้าประเทศเนี่ยควรจะเป็นกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเป็นคนเสนอ อ๋อที่เสนอก็คือนั่นไง Thailand Pass นั่นไงที่เป็นหน้าที่ของ กรมการกงสุลของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ โอ้แต่ว่าไม่ได้ฟันธงนะครับว่าจะได้ถ้าได้ข้อสรุปกระทรวงจะเสนอที่ประชุมศบค8กรกฎาคมนี้แต่ถ้าหากไม่ทันก็ต้องเลื่อนเข้าไปเสนอตอนประชุมศบคออกไปเป็นครั้งต่อๆไปทำไมมีการไม่ทันด้วยอ่ะ <laughs> มันอะไรลึกล้ำขนาดนั้นเลยหรือ แล้วคิดไปคิดมาแล้วศบคเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้วะ เดี๋ยวนะศบคเนี่ยย่อมาจากอะไร ศูนย์ปฏิบัติการอะไรบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินโควิดใช่ไหมเหรอ โควิดคอควายตัวสุดท้ายนี่คือจากโควิดไม่ใช่หรือแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องฟรีขยายฟรีวีซ่าวะ ตกลงเป็นองค์กรสูงสุดของประเทศนี้ไปแล้วจะทำอะไรก็ต้องมาเสนอศบค ก็ทีนี้ส่วนกรณีที่กระทรวงไม่ใช่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของงบประมาณหลักร้อยล้านบาทเพื่อมาจัดกิจกรรมส่งเสริมทางการตลาดงบ <laughs> เดี๋ยวนะงบ รายได้ที่ทางที่มากที่สุดของประเทศแต่ว่าของงบแค่หลักร้อยล้านบาทเพื่อมาจัดกิจกรรม <laughs> เดี๋ยวนะเอาว่านะงบของ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยทำไมมันน้อยเหลือเกินทำไมไม่เหมือนกับพวกอะไรอ่ะ ที่เขางบเป็นหลักพันล้านหมื่นล้านอะไรพวกนี้ที่เคยได้ยินสมัยก่อนอันนั้นทำไมกระทรวงอื่นที่ไม่ได้เป็นตัวสร้างรายได้ทำไมได้งบเยอะแยะจังไอ้นี่ต้องของงบแค่หลักร้อยล้าน ของงบแค่หลักร้อยล้านนี่ ต้องยังไงวะต้องเสนอศบคด้วยเหรอ ตกลงคนลืมไปแล้วศบคมีหน้าที่อะไรก็คือศบคจะอยู่ทุกเรื่อง ก็คือทั้งจัดงบประมาณนี้ทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดออกกิจกรรมการตลาดร่วมกับสายการบินมุ่งเป้ากระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวและสนับสนุนให้สายการบินเปิดเที่ยวบินเพิ่มเติม คืองบแค่นี้ทำเยอะเหลือเกิน จริงๆออฟว่าเราควรจะตั้งงบสักหมื่นล้านเหมือนกับที่เราเที่ยวด้วยกันนั่นน่ะเอาเขาก็ตั้งนะอยู่ประมาณ หมื่น 20,000 ล้านนั่นแหละที่เอามาเป็นส่วนลดค่าห้องให้คนไทยเที่ยวในประเทศน่ะทำไมไม่เอาตั้งงบแบบนั้นมาให้เป็นโปรนักท่องเที่ยวบ้าง หากการนำเสนอดังกล่าวหมายถึงขยายเวลาวีซ่าแล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าท่องเที่ยวได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม เนี่ยยาวมากเนี่ยศบคย่อมาจากอะไรศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจาก ผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2010 อ้าวสบสเหรอไม่ใช่ศบค หาก อ๋อมีหน้าทำไมประชุมเร็ว <laughs> ที่ประชุมต้นเดือนคือสบส <laughs> ทำไมมันมีหลายองค์กรเราลืมไปแล้วมีองค์กรนี้ด้วย รวมถึงได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนี่ครับทำงานกันหลายชั้นมาก คือชั้นแรกเขาต้องไปคุยกับ กระทรวงต่างประเทศถ้าโอเคกระทรวงต่างประเทศต้องโอเคด้วยนะ เรื่องหารายได้ทำไมต้องรอให้โอเค ก็ต้องมาเสนอสบส เสร็จแล้วก็รับอนุมัติจากครม.หลายชั้นมาก3ชั้นเลยเชื่อว่างบประมาณดังกล่าวน่าจะส่งเสริมจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้ให้ถึง10ล้านคน นี่แหละครับระบบการทำงานแบบนี้แหละที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างล่าช้า อย่างที่อ๊อฟเคยบอกว่า ถ้าเป็นอ๊อฟเนี่ย นะอ๊อฟก็ไม่ได้บอกว่าอ๊อฟดีอ๊อฟถูกหรืออะไรนะแต่วงเล็บถ้าเป็นอ๊อฟเนี่ยนะไอ้มาตรการทุกอย่างเนี่ยจะเลิกไปให้หมดเลยตั้งแต่ต้นปีแล้วจริงๆตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วเพราะเรารู้ว่ามันไม่จำเป็น แล้วจะได้รีบเปิดรับลูกค้าจริงๆต้องตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวต้องเลิกให้หมดแล้วก็ให้โปรด้วยแต่อันนี้คือระบบการทำงานที่หลายชั้นมากขนาดนี้แล้วต้องรอเวลาด้วยประชุมกันเดือนละครั้งหรือเปล่าฉะนั้น นี่ที่เราเข้าใจว่าเป็นศบคนี่ไม่ผิดนะเพราะว่าหัวข้อมันบอกอยู่เนี่ยจ่อชงศบค แต่ทีนี้พอถ้าเทียบกับเนี่ยกรณีของกรุงเทพเนี่ยที่เขาเพิ่งได้เลือกตั้งมาเนี่ยที่มีคนบอกว่า ทำงาน1เดือนเหมือนทำงาน1ปีอันนี้ทำงาน1ปีเหมือนทำงาน1เดือน แทนที่เรื่องคุณอยากจะรีบเปิดไม่ใช่แทนที่คุณจะประชุมกัน ทุกวันหรือวันเว้นวันแค่ประชุมนะ แค่ประชุมนะเขาไม่ได้ต้องลงไปทำอะไรเองซะหน่อยแค่ประชุมนะยังจะต้องเดือนละครั้งเขาทำงานวันๆเขาทำอะไรกันบ้างเราไม่รู้ ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แค่เพิ่มเวลาวีซ่าเนี่ยจะต้องรอกัน นานทั้งที่รีบทำจะได้รีบมีรายได้เขาก็อยากจะหาเขาก็อยากจะรีบ อะไรนะสร้างภาพได้ผลงานขนาดเขารีบแล้วนะเขายังรีบด้วย speed แบบ speed เท่าเทียมเต่าแบบนี้ ฉะนั้นทำงาน1ปีเทียบเท่าทำงาน1เดือนนะครับไม่เหมือนของกรุงเทพที่มีคนบอกซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่า มาแค่1เดือนเหมือนทำงาน1ปี ครับก็คือรอกันไปก่อนนะครับว่า อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ในรอบนี้ นะครับถ้าเกิดได้ก็ต้องมาดูว่าจะให้เมื่อไหร่อีกนะแต่กับอีกแค่ค่าเพิ่มวันวีซ่ากับยกเว้นค่าธรรมเนียมเนี่ยนะคิดนานเหลือเกินครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ